สวัสดีค่ะ สวัสดีเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนเด้อค่ะ มาพบพ้อกันอีกคือเก่ากับน้องพิมมี่ศรีอีสาน USA ค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะกะสิมาบอกเล่านะคะ เรื่องราวชีวิตความเป็นอยู่ในชนบทอเมริกาให้พี่น้องเฮาได้รับชมรับฟังนำค่ะ รัฐเวสต์เวอร์จิเนียที่น้องพิมมี่อาศัยอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะกะถือว่าเป็นชนบทนะคะที่เป็นชนบทแต่ว่าบ่ได้ห่างไกลความเจริญเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ในชนบทอยู่กับธรรมชาติก็จริงอยู่แต่ว่าความสะดวกสบายนะคะบ่ว่าสิเป็นพวกโรงบาลธนาคารหรือว่าห้างสรรพสินค้าต่างๆเนาะค่ะก็อยู่ใกล้กับบ้านของน้องพิมมี่ค่ะก็ถือว่าสะดวกสบายค่ะ แต่สิ่งที่บ่สบายนั่นก็คือถ้าเกิดว่าเฮาบ่มีรถส่วนตัวค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะค่ะสิเป็นอุปสรรคในการเดินทางของเฮาค่ะสำหรับแถวหมู่บ้านของน้องพิมมี่เนาะค่ะกะสำหรับคนที่มาอาศัยอยู่ใหม่ๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะจำเป็นจะต้องมีใบขับขี่แล้วก็ขับรถเนาะค่ะเพราะว่าการไปไสมาไสนะคะจั่งสิบ่ได้ลำบากค่ะพี่น้องค่ะถามว่าปั่นจักรยานได้บ่ก็ได้อยู่เนาะจ้ะพี่น้องค่ะแต่กะถ้าเกิดว่าหิมะหนาวมาเนาะค่ะกะสิลำบากแหน่จักหน่อยค่ะส่วนการเดินหรือว่าการย่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ละศูนย์การค้าแต่ละสถานที่บริการเนาะค่ะไกลออกจากกันซะเหลือเกินค่ะพี่น้องค่ะถ้าเกิดว่าเดินหรือว่าย่างนี่ก็สิใช้ระยะเวลาโดนเติบค่ะพี่น้องก็สิบ่คือทางโซนยุโรปเนาะค่ะฝั่งยุโรปนี่เราสิเห็นพวกรถบัสรถเมล์เนาะจ้ะพี่น้องค่ะให้บริการตลอดเนาะค่ะแต่สำหรับอยู่ในโซนรัฐเวสต์เวอร์จิเนียที่น้องพิมมี่อาศัยอยู่เนาะค่ะพี่น้องรถประจำทางก็บ่มีค่ะสำหรับวิวกอไผ่เนาะค่ะที่น้องพิมพ์ถ่ายให้เบิ่งนั่นก็คือกอไผ่ที่น้องพิมพ์ไปหาค่ะพี่น้องเป็นกอไผ่ที่แบบว่าไร้หนามเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่คันคายแล้วก็หาง่ายเนาะค่ะตามวิดีโอที่น้องพิมพ์ได้เฮ็ดลงไปเลยเนาะจ้าและกอนี่ก็เป็นกอไผ่ของเพื่อนบ้านฝรั่งของน้องพิมมี่ค่ะพี่น้องเพิ่นบ่ได้กินหน่อไม้เด้อจ้าแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วฝรั่งอยู่นี่เพิ่นสิปลูกไว้ถ้าเฮ็ดเป็นฉากกั้นหรือว่าเฮ็ดเป็นรั้วนั่นเองค่ะจั่งใดพี่ๆก็ลองติดตามเบิ่งเนาะค่ะบรรยากาศการหาหน่อไม้สดๆนะคะอีกช่วงเดือนเมษาค่ะกำลังออกเนาะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวน้องพิมพ์สิพาไปเบิ่งบรรยากาศสดๆในป่าเนาะค่ะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมเด้อค่ะขอให้เอื้อยอ้ายเฮาสุผู้สุคนนะคะอยู่ดีมีแฮงมีความสุขกันหลายๆจ้ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ
คอมเมนต์นะคะ พูดคุยกันได้เนาะจ้า น้องพิมมี่ก็ถือว่านะคะเป็นน้องใหม่หัดเฮ็ดเพจเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ ก็ยังบ่ได้เก่งปานใด ผิดพลาดประการใดเนาะค่ะ ก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้นำเนาะค่ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ